ครับสวัสดีครับ มาดูอาการที่แม็ก ดีแม็ก05นะครับ เครื่อง 4JK นะครับ ตัวนี้เป็นอาการของเครื่องสั่นติด ไม่ครบทุกสูบนะครับ นี่เป็นงานของเพื่อนช่างส่งมาแก้ไขนะครับ นี่เป็นอาการไม่ใช่ว่าหัวฉีดเสียอย่างเดียวนะครับ เป็นที่กล่องหรือว่าสายไฟก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู โค้ดกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
เครื่องโชว์สั่น นี่มีโค้ดโชว์นะครับ เดี๋ยวอ่านโค้ดกันดูนี้เป็น อาการของไฟบวก กลุ่มหนึ่งไฟบวกกลุ่มหนึ่ง low นะครับ ไฟบวกกลุ่มหนึ่งต่ำทีนี้อาการแก้ไขเราก็ ต้องมาไล่ดูสายไฟ บวกของกลุ่มหนึ่งหัวฉีดของกลุ่มหนึ่งสายไฟบวก ชุดหัวฉีดของสูบหนึ่ง กับสูบสี่นะครับว่าเป็นที่สายขาดหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่กล่องนะครับ ก็ ต้องมาเช็คระบบสายไฟระบบไฟกันดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ขาดหรือไม่เสียก็ต้อง ดูที่กล่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จยังไงเรารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ วงจรควบคุม ชุดสูบหนึ่ง ชุดสูบหนึ่งไฟแรงดันต่ำนะครับ โอเคครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad
มาดูครับอาการ ดีแม็ก ที่อาการ ไฟ ชุดหัวฉีดแรงดันต่ำแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้มาดูกัน นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ มาสตาร์ทกันดู
ปล่อยเธอไปก็ไปนุ่ม good boy
โอเคนะครับสตาร์ทติดง่าย ใช้เครื่องโชว์ไหม ไม่โชว์นะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับใช้ได้นะครับ